ชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่ได้โสะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ
อยากกินก่อนอีกอะ
อยากกินก่อน
อยากกินก่อน
เออ
ถ้าอยากกินก็มาเลย
มาเด้อ มาเด้อ ข้าวบ้านตาดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย มาเน้อ มาเน้อ มากินลาบปลาแค้
ดีไปมันแตกเลย
เขียงนี่บัดท่าเฮ้ย
แม่
ก็ให้น่ะเขียงแม่นะก็อร่อยให้น่ะ
แม่ว่ามันจะกินปลาแค้น่ะ
แม่ว่าไปหาดบายจ้ะ
ไปหาดบายมาก้นก้นเหยแดงลงจ้า มันสูงอยู่
บ่จ้ะ จวนน้องไป น้องไปอะ ไปเมิน จวนไป บอกไปเมิน ไปที่ข้างโก้ย
มันจะท่าอยู่ก้าไอ้เหี้ย ถ้ามันบ่ท่าอยู่ก้าแล้วก็ เออ
ป้านอนไหนจ๊ะ
นอนนี่กะ
นอนบ้านบนให้นอน
เออ
เดี๋ยวน้องจะเปลี่ยนโต๊ะ
เออ บ่ต้องอะ อันนี้มันนั่นอย่างนั้นก็ได้
เออ
นอนนี่ เออ นอนเลี้ยงกันหั่นน่ะ มีหยัง แต่ป้าเอานี่มา เพราะป้ากลัวยุง ป้ามีมุ้งมีหยังมาละ มันเป็นหยัง
ป้าทองน้อยดีกี่ก้านี่ ดีเต็มเลย
เออ ดีแตกลงไป รับ
รับขา
ดีแตกแล้ว อันนั้นหลาดีแตกมาแล้ว
ลาบปลาแค้น้ำโขงนะคะ อันนี้มันมีตลอดปี๋หรือเปล่าน้อง หรือว่า
อันนี้มันช่วงที่เขาได้ครับ
อ๋อ ช่วงตี้ได้บ่ได้แหละ มันบ่จะมีตลอดแหละ อ๋อ
น้ำมันขึ้นนี่ก็บ่ได้ละ
ค่ะ
เขาเลยมองอะ
อ๋อ ถ้าน้ำขึ้นแล้วมันได้ละ
ได้ละ ก็ผมป้าโทรหาผมแล้วเสร็จว่าป้าจะมาวันนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็พอดีลองไป พูดถึงกันหน้าเมียแกนี่นะ แกได้พอดี
อ๋อ
บอกไอ้ป้อจะเอาออกมาแค่นี้ ถ้าบ่เอานี่ เดี๋ยวน้ำขึ้นมาบ่ได้กินอย่างนี้ ถ้ารอป้อรอวันนี้นะ หมดสิทธิ์ ปลาทู
เนาะ
ปลาทูอย่างเดียว
อันนี้เจ้ามือ เจ้ามืออันนั้นก็ซื้อป๋า
เจ้ามือป๋า
เออ ค่ะ คืนกำไรให้ลูกค้า
มันไปสองคืนนะป๋านี่
ผอมหมดอะ มาทา โอ้
ก็ถ้าบ่ยังอีกมัน
มันก็บ่ได้ตอนเฮาบ่รีบซื้อตอนที่เขาได้แหละ
ครับ
อ๋อ โอเค นี่นะ โอ้ มาเนอะ ไอ้สิจวนกินลาบปลาแค้ แค้ แค้ แค้
ถ้าเฮาบ่ซื้อไว้ เอ้า มารอวันนี้บ่ได้กินแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวบอกแกมานี่ คนอยู่นี่ อยู่วัดนี่
ไผ
คนอยู่วัดนี่
อยู่วัดนั่นเนาะ
เนี่ย
แกมาโซ่นี่นะ เขาถ่ายกันนะ
นี่
เออ เฮาโซ่แหละ ฮ้องแกมากิ๋น แต่มันเต๊อะ น้องบ่าวเขาก็ฝีมืออยู่แล้ว
แต่ง นี่ปัญหาละ อันนี้
เออ ต่างประเทศได้หันแล้วนี่นะ เออ ประเทศลาว อังกฤษ อินเดีย เขมร พม่า
จางเกลือนี่นะ แน่นอน
จะใส่กัน
เพราะว่าโกนมือๆ เนี่ย ปลาหนังเนี่ย โหแล้ว
เวียดนาม เวียดนาม
ไปหมดเลยนะ หลายประเทศไปเนาะ
ได้หมดเลยอะ
ผมจะหาเนาะ โอ้ นี่ของกินเมือง
เออ ของกินเมืองแต๊อะ
ของกินเมืองเมืองเลย
สงสัยปังๆ อะ คลิปนี้ละก้านี่
ถ้าเปิ้นถูกวันที่ 1 นะ ประจ๋ำ
เจ้า
อันนี้คือ
จะไปเวียดนาม
เหนียวละ
จะไปเวียดนามแหละ
เออ